เราภาคภูมิใจในรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ ร่วมกันน้อมนำกระทำความดี ร่วมจิตร่วมใจเราฝักใฝ่สามัคคี นักศึกษาดีมีระเบียบมีวินัย
กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนรัฐราษฎร์อุปถัมภ์ จังหวัดราชบุรี จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ตามโครงการส่งเสริมการอ่านตามรอยจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปี 2563
มือจับปากกาสมุดทุกหน้าพากเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วย
โดยมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน มีทักษะแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม
แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่าง
หนังสือพระราชนิพนธ์เรื่อง ลาวเหนือเมื่อปลายหนาว พระราชนิพนธ์เมื่อครั้งเสด็จเยือนประเทศลาว
หนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องแอนตาร์กติกาหนาวหน้าร้อน พระราชนิพนธ์เมื่อครั้งเสด็จเยือนประเทศนิวซีแลนด์
ด้วยแรงที่มี
หนังสือพระราชนิพนธ์เรื่องสิงคโปร์สัญจร พระราชนิพนธ์เมื่อครั้งเสด็จเยือนประเทศสิงคโปร์
คือหนึ่งนารีผู้เป็นที่รัก
กิจกรรมแผ่นพับตามรอยเจ้าฟ้านักอ่าน เป็นกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ผ่านกิจกรรมกลุ่ม มีการวาดภาพประกอบ และสรุปสาระสำคัญของหนังสือพระราชนิพนธ์ที่นักเรียนสนใจ
รัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างไสวด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้ นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี
แรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรม คาดหวังให้นักเรียนได้มีโอกาสเรียนรู้พระปรีชาสามารถ และพระราชกรณียกิจ ผ่านการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์
ไทยน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก